สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำทองพับมันม่วงกะทิสดกันค่ะ สูตรนี้ทำง่ายอร่อยมากนะคะ กรอบนานด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกมาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็กะทิสดค่ะ แป้งสองอย่างนะคะ แป้งมัน แป้งอเนกประสงค์ เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ ปริมาณตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ ถ้าใครดูไม่ทันไปกดดูตรงใต้คลิปกันได้ค่ะ และนี่ก็จะเป็นผงมันม่วงละลายกับน้ำเปล่าไว้เลยนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ใช้เป็นเบอร์สองนะคะ นำน้ำตาลมะพร้าวนะคะ บีบลงไปเลยค่ะ เพื่อจะได้คนผสมแบบง่ายๆนะคะ จะได้ไม่เป็นก้อนค่ะ สำหรับน้ำตาลทรายถ้าใครไม่ใช้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ใช้แต่น้ำตาลมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้ค่ะ คนจนน้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ก่อนที่จะเทไข่ลงไปตีก่อนนะคะ แล้วก็เป็นมันม่วงผสมน้ำค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดจนละลายเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งใส่กันค่ะ แป้งที่จะร่อนพี่ก็ได้ใส่รวมกันไว้สองอย่างนะคะ ทั้งแป้งมันแล้วก็แป้งอเนกประสงค์ค่ะ คนให้เข้ากันจนไม่เหลือฝุ่นแป้งเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมากรองอีกหนึ่งรอบค่ะ ก่อนที่จะแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ การแช่ตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงจะทำให้ทองพับของเรากรอบนานค่ะ กรองเอาส่วนที่เป็นเม็ดๆที่หลงเหลืออยู่นะคะ ออกให้หมดเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้เราจะไม่เอาค่ะ เสร็จแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาทำทองพับกันนะคะ ตัดมาที่พักแป้งครบหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ พิมพ์ทองม้วนเป็นแบบเหล็กค่ะ หกจุดห้า นิ้วนะคะ แล้วก็มะพร้าวอบแห้งค่ะ แปรงสำหรับทาน้ำมันนะคะ ใครไม่มีใช้เป็นทิชชู่อเนกประสงค์ได้เลยค่ะ นำออกจากตู้เย็นแล้วคนแป้งก่อนนะคะ คนให้คลายตัวนิดนึงค่ะ แล้วก็เทมะพร้าวอบแห้งทั้งหมดลงไปได้เลยค่ะ ในส่วนของมะพร้าวอบแห้งนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีใช้เป็นงาดำหรืองาขาวก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าใช้เป็นมะพร้าวอบแห้งแบบนี้เวลาเขาสุกแล้วจะกรอบอร่อยมากเลยนะคะ กรอบๆมันๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็คนเข้ากันเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะไปทำทองพับกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็นำพิมพ์มาอุ่นให้ร้อนทั้งสองด้านนะคะ ไฟที่ใช้ก็เป็นไฟอ่อนสุดเลยค่ะ แล้วก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมนะคะ เพื่อจะได้ไม่ร้อนค่ะ จะใช้เป็นมีดหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีค่ะ เป็นพายไม้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นตะเกียบใหญ่ๆนะคะ ช้อนสำหรับตักใส่ค่ะ ก่อนที่จะตักใส่พิมพ์นะคะ ให้คนแป้งทุกรอบนะคะ ตอนนี้พิมพ์ก็ร้อนได้ที่นะคะ ทาน้ำมันลงไปค่ะ เป็นน้ำมันพืชนะคะ ทาบางๆค่ะ ไม่ต้องทาหนานะคะ ถ้าเยิ้มไปก็ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดออกได้เลยค่ะ น้ำมันที่ทาพิมพ์ไม่จำเป็นต้องทาทุกรอบนะคะ เพราะว่าในตัวแป้งมีความมันของกะทิอยู่แล้วค่ะ ตักแป้งลงไปนะคะ หนึ่งช้อนแกงแบบนี้เลยค่ะ หรือว่า หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นับ หนึ่งถึงห้า วิค่อยปิดฝาแล้วก็นับต่ออีก สามสิบ วินาทีค่ะ พอครบ สามสิบ วินาทีกลับด้านนะคะ นับไปอีก สามสิบ วินาทีค่ะ ถ้าไม่แน่ใจนะคะ เตาแต่ละบ้านอาจจะร้อนไม่เท่ากันนะคะ ให้เปิดแง้มดูได้ค่ะ สังเกตดูสีได้นะคะ ถ้าได้สีตามต้องการแล้วก็พับแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ ใครจะม้วนเป็นทองม้วนก็ได้นะคะ สูตรเดียวกันค่ะ แต่ว่าวันนี้พี่ไม่ได้ม้วนให้ดูนะคะ จะพับอย่างเดียวค่ะ ก่อนที่เราจะใส่อีกรอบหนึ่งนะคะ ให้กลับอีกด้านหนึ่งลงค่ะ ความร้อนจะได้เท่ากันนะคะ ถ้าเราไม่กลับด้านใส่แบบนี้นะคะ จะทำให้ทองม้วนหรือทองพับของเราไหม้เร็วค่ะ สีจะไม่สวยสม่ำเสมอนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ เตาของแต่ละบ้านความร้อนไม่เท่ากันนะคะ บ้านพี่เตาค่อนข้างร้อนมากค่ะ อันนี้คือเบาสุดแล้วก็ยังร้อนอยู่นะคะ เลยใช้เวลาแค่ด้านละ สามสิบ วิค่ะ ตอนนี้ขอตัดมาตอนที่ทำเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทองพับมันม่วงกะทิสดนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ สูตรนี้ทำง่ายอร่อยมากเลยค่ะ กรอบนานด้วยนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นทองม้วนหรือทองพับก็อร่อยกรอบเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ ทองพับสูตรนี้สามารถทำกินทำขายกันได้เลยนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ